แกอยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าผัวเก่าของแกมันเลวแค่ไหน แต่แกรู้อะไรไหมยิ่งแกปาก้อนหินใส่เมธเท่าไหร่อ่ะคนที่จะโดนผลกระทบก็คือแกกับลูกเว้ย
นะเราไป
บัว เอ้า ที่แกพูดเรื่องหย่าผัวในคลิปรีวิวร้านเนี่ย แกตั้งใจให้คนไปขุดเรื่องเมธเหรอ
ใช่ ทำไมเหรอ
ไอ้สสคนนั้นเป็นคนให้แกพูดใช่ปะ
เขาไม่ได้บังคับแต่ฉันคิดว่ามันเป็นวิธีสู้วิธีเดียวที่ ฉันพอจะสู้ได้อะ
แกก็เลยรับบทเหยื่องั้น
เฮ้ย สาแกจะโมโหอะไรนักหนาเนี่ย
เออใช่ฉันมารับบทเหยื่อแล้วทำไมอ่ะก็เพราะว่าฉันอยากให้เมธถอนฟ้องให้นุชยังอยู่กับฉันไง
ถ้าแกรู้ว่าแกรักลูกขนาดเนี้ยทำไมตอนพูดแกไม่รู้จักคิดบ้างเลยวะว่าคำพูดของแกมันจะส่งผลอะไรกับนดบ้าง
เฮ้ย สา แต่ว่าแม่มันทำเลวขนาดเนี้ยมันโดนแบบนี้มันก็ดีแล้วนะ
แล้วลูกทำอะไรผิดล่ะ ตอนฉันทะเลาะกับผัว ฉันเองอ่ะก็อยากจะบอกทุกคนเหลือเกินว่าหมอนบมันแย่แค่ไหนแต่ฉันก็เลือกที่จะไม่ทำเพราะอะไรรู้ไหม เพราะหมอนบอ่ะคือพ่อคนเดียวของลูกฉัน
นี่แกจะพูดแบบนั้นก็ไม่ได้นะผัวแกไม่เหมือนผัวฉันนะอย่างน้อยเนี่ยหมอนพเขาก็ไม่ได้นอกใจแกเขาก็ไม่ได้ประจานแกกลางศาลแบบที่เมธทำ
ต่อให้หมอนบทำเลวเหมือนแม่ฉันก็ไม่ทำแบบแกว่ะ ขอโทษนะ ครั้งนี้ฉันไม่เข้าข้างแกว่ะ
แล้วใจฉันทำยังไงฮะจะให้นั่งเฉยๆปล่อยให้นดไปอยู่กับเมธกับผู้หญิงออนดิตเนี่ยเหรอฉันทำไม่ได้
เฮ้ยบัวใจเย็น
ฉันรู้นะ ว่าไอ้แม่มันทำแย่กับแก แกอยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าผัวเก่าของแกมันเลวแค่ไหน แต่แกรู้อะไรไหมยิ่งแกปาก้อนหินใส่แม่เท่าไหร่อ่ะคนที่จะโดนผลกระทบก็คือแกกับลูกเว้ย แกไม่อยากเสียโนตให้แม่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าแกจะต้องทำให้แม่เป็นคนเลวนะเว้ยเพราะต่อให้แม่เลวแค่ไหน แม่ก็ยังเป็นพ่อคนเดียวที่มนุษย์มี
ฉันก็แค่พยายามปกป้องลูก ฉันไม่อยากให้ลูกต้องขึ้นศาล
โนตอาจจะไม่ต้องขึ้นศาล เพราะตอนนี้โนต โดนสังคมพิพากษาเรื่องครอบครัวไปแล้ว แกใช้โซเชียล เพื่อให้สังคมเข้าข้างแก แต่แกอาจจะลืมนึกไปว่า ข้อความพวกนั้นมันจะไม่หายไปไหนเลยเว้ย และคนพร้อมที่จะขุดขึ้นมาพูดได้ตลอดเวลา